สวัสดีค่ะทุกๆคนกินข้าวกันหรือยังเอ่ย วันนี้แม่ครัวชวนทุกๆคนมากินข้าวหมูทอดกับพริกน้ำปลาและมีผักแตงกวาเสิร์ฟด้วยค่ะ นี่คือแตงกวาที่ปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นๆพอคำแล้วค่ะ นี่คือพริกน้ำปลาแม่ครัวใส่กระเทียมลงไปด้วยค่ะ และนี่ก็คือข้าวสวยกับหมูทอดที่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วค่ะ พอเตรียมของทุกอย่างพร้อมแม่ครัวก็ขอลุยเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้หิวมาก ถึงมันจะเป็นอาหารง่ายๆนะคะ แต่มันก็อร่อยในยามที่เราหิวค่ะ แตงกวาวันนี้อร่อยสดและกรอบมากค่ะ มีใครกินเผ็ดได้บ้างคะ สำหรับแม่ครัวตอนอยู่ไทยกินเผ็ดได้มากค่ะ แต่ว่าพอมาอยู่เมืองนอกแล้วอาหารที่นี่ทำให้แม่ครัวกินเผ็ดได้นิดหน่อยค่ะ อาหารของแม่ครัววันนี้ดูธรรมดาและง่ายๆนะคะ มีใครแถวนี้ชอบกินอาหารแบบง่ายๆแบบแม่ครัวมั่งเอ่ย อาหารง่ายๆที่ทำกินกันมีเมนูอะไรบ้างคะ บอกแม่ครัวได้ไหม หากว่าใครวันนี้รู้สึกแย่ก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะคะ เพราะวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าก็สดใสแล้วค่ะ ตอนนี้แม่ครัวเริ่มอิ่มแล้วขอตัวไปทำเมนูอาหารอื่นๆก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ